วัสดีครับกลับมาพบอีกเช่นเคยนะครับกับร้าน Beat Bike Shop ร้าน Beat Bike Shop รับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์ทุกรุ่นนะครับ ร้าน Beat Bike Shop ตั้งอยู่ที่ลำลูกกาคลอง2ซอย19นะครับติดกับโลตัสคลอง2วันนี้ผมจะพามาชม Yamaha R6 นะครับ ABS ปี 2017 สีน้ำเงินสวยหล่อเท่คันนี้ สภาพนางฟ้านะครับสวยมากๆรถไม่มีล้มไม่มีชน ไม่มีการเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมว่า R6 คันนี้วิ่งมากี่โลแล้ว วิ่งมา 10,099 โลถือว่าน้อยมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาชมรอบๆคันว่าเป็นยังไงมาบ้าง จานเบรกหน้าไม่มีเส้นไม่มีรอยเต็มครับ ดอกยางหน้าเต็มครับ ท่อสะอาดเครื่องสะอาดนะครับ แฟริ่งข้างขวาไม่มีรอย เดิมๆจากโรงงานแขนขวาไม่มีรอยไม่มีแกะนะครับ สภาพแฟริ่งสวยมากๆเลยนะครับ จานเบรกหลังไม่มีเส้นไม่มีรอยเต็มครับ ดอกยางหลังเต็มครับ สภาพแฟริ่งข้างซ้ายสวยนะครับไม่มีแตก สวยหล่อมากๆเลยครับคันนี้ สภาพโซ่สเตอร์สะอาด สวยครับ แม็กเดิมสีเดิมจากโรงงาน แข้งซ้ายไม่มีรอยนะครับไม่มีแกะ แฟริ่งซ้ายไม่มีแตกสีสวยเดิมๆเลยนะครับ จานเบรกหน้าซ้ายไม่มีเส้นไม่มีรอยเต็มครับ แม็กเดิม สีเดิมนะครับ หล่อมากๆครับคันนี้ มาพร้อมกับท่อแต่งแบบลั่นๆนะครับโปรวิกนะครับแบบ slip-on เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงเครื่องว่ามันเป็นยังไงบ้าง เสียงเครื่องเงียบครับ ไม่มีเสียงอะไรดัง เสียงเงียบมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาฟังเสียงท่ออาคาว่ามันจะลั่นขนาดไหน โอ้เสียงท่อเล้าใจจริงลั่นมากๆเลยนะครับ R6 คันนี้ระบบไฟติดทุกจุดนะครับแต่ไฟเลี้ยว ไฟสูงไฟต่ำติดหมดนะครับ สำหรับ R6 ABS ปี 2017 สีน้ำเงินสวยหล่อเท่คันนี้ ร้านบีทไบค์ช็อปตั้งอยู่ที่ 399,000 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ลดจากหน้าป้าย 20,000 บาท ร้านบีทไบค์ช็อป โปรลดสุดประเทศ ฟรีค่าจัดฟรีโอนฟรีประกัน จัดส่งฟรีทั่วประเทศ ลดจากหน้าป้าย 10,000 บาท ถึง 60,000 บาททุกคันในร้าน รับประกันเครื่องระบบไฟ 1 เดือนเต็ม รีบมาจับจองเป็นเจ้าของได้แล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้กับเพจบีทไบค์ช็อปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ